สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดู MCM อีกรุ่นนะครับผม ใบนี้เลย ใบนี้ต้องบอกได้เลยว่า หนังแท้ทั้งใบนะครับ หนังแท้อย่างเดียวไม่พอ เท่าที่ผมดูเนี่ย หนามากนะครับ เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกัน รอบจะเป็นแบบนี้นะครับ รอบๆ สังเกตดูครับ อันนี้เป็นหนังแท้ทั้งหมดเลยนะ โหดมากเลย มาพร้อมสาย cross body นะครับ ใช้งานได้2แบบ ถือก็ได้สะพายก็ได้ แต่วันนี้นางแบบไม่อยู่นะ ผมไม่กล้าสะพายให้ดูนะครับ วิธีการเปิดปุ๊บ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะลอกนะครับ เปิดและดีดเลย เนี่ย ข้างในเขาการ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ครบ ดูหนังเขาครับ สุดจริงๆ หนังแท้ทั้งใบเลยนะครับ ป้ายพลาสติกยังไม่แกะนะครับผม ตรงนี้ก็มีช่องเหมือนกันนะ หนังแท้ทั้งใบ คือน้ำหนักนี่ต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แต่ก็คุ้มครับถ้าเทียบกับได้หนังแท้ทั้งใบแบบนี้ สวยมากปิด ชิวๆสวยงามครับ ขนาดกว้าง 8 นิ้วนะครับ สูงประมาณ 6 นะครับผมวัดจากตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ 6 นิ้ว ข้างหลังมีช่องลับ 1 ช่องนะครับ นี่เลย สุดจริงๆ MCM ครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบกระเป๋า MCM มากนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมก็ใช้ของแบรนด์นี้อยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ใครที่กำลังมองหาสินค้าแบรนด์เนม กระเป๋าแบรนด์เนม อย่าลืมคิดถึงร้าน UD Brandname สินค้าแบรนด์เนมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ